สวัสดีค่ะ มาพบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาตำแตงนะคะตำแตงใส่ขนมจีนนะคะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ ก็เตรียมเครื่องปรุงเอาไว้แล้วนะคะ มีมะเขือเทศ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะ ค่ะ ลงมือกันเลยนะคะ ตอนนี้พริกก็ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็จะใส่พริกป่นลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็สีสันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ประมาณ 2 ช้อนนะคะ 1 ช้อน 2 ช้อนนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่อันนั้นก่อนเนาะ น้ำตาลปี๊บนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลปี๊บก่อนนะคะ ค่ะ น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็กดน้ำตาลปี๊บให้ละลายนะคะ กดมะเขือเทศเบาๆนะคะ ให้น้ำมะเขือเทศเขาออกมาจะได้มีรสชาติที่อร่อยนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆจากมะเขือเทศนะคะ น้ำส้มตำ แค่น้ำส้มตำก็อร่อยแล้วนะคะ ดูน้ำส้มตำนะคะ ยั่วๆเลยนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ หอมๆ ตามด้วยแตงนะคะ ตามด้วยแตง วันนี้ใช้แตงกวานะคะ ใส่แตงกวา แตงกวาก็จะกรอบอร่อยนะคะ แตงกวา ง่ายมากเลยนะคะตำแตงเนาะ เราไม่ต้องทำอะไรมากมาย เอาไปล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาสับๆ แล้วก็หั่น ง่ายๆเลยเนาะตำแตงอร่อยนะคะ จากนั้นก็ใส่นี่เลยนะคะ ตามด้วยขนมจีนกับลูกชิ้นลงไปเลยนะคะ เต็มครกเลยนะคะ เต็มครกเลยนะคะ เต็มครกเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ขนมจีนกับลูกชิ้นก็ลงไปในครกแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันตำแตงขนมจีนลูกชิ้นนะคะ แซ่บๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะชิมรสชาตินะคะ ชิมถ้าเกิดว่าขาดเหลืออะไรแล้วก็เติมลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะคนให้ดูนะคะ ตักให้ดูก่อน นี่เลย ขนมจีน ขนมจีนนะคะ ตำแตงขนมจีนมีลูกชิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ตำซั่วขนมจีนนะคะ ตำซั่วขนมจีน แซ่บๆเลยนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ต่อคลิปอีกนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ จะให้ดูเนาะ จะตักให้ดูนะคะ ความแซ่บความนัวนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ เมื่อกี้ชิมแล้วนะคะ แซ่บมากเลยนะคะ รสชาตินัวมากๆเลยนะคะ แซ่บนัว เนี่ยจะตักใส่จานเนาะ ตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ แซ่บๆเลย แซ่บๆนัวๆนะคะ แซ่บๆนัวๆ ตำซั่วขนมจีนใส่แตงนะคะ แถมลูกชิ้นด้วย นี่ค่ะ อาหารเที่ยงวันนี้นะคะ อาหารเที่ยงวันนี้เลย สีสันนะคะ สีสัน สีสันแซ่บมากเลยนะคะ แต่งหน่อย แต่งหน่อย แต่งจานหน่อย สีสัน เอาพริกไว้ข้างบนนะคะ นี่เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตำแตง ตำแตงใส่ลูกชิ้นนะคะ ตำแตงใส่ลูกชิ้น ใส่ขนมจีน แซ่บๆนะคะ พร้อมด้วยลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นชิ้นโตๆนะคะ ชิ้นโตๆเต็มปากเต็มคำนะคะ จานใหญ่มากเลยนะคะ มากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันค่ะ ลูกชิ้นก็ลูกโตๆนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลนะคะ บ้านเล็กๆนะคะ บ้านหลังเล็กๆด้วยนะคะ ให้มีกำลังใจเดินต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ